สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ โนโวนอร์ดิกร่วมกับภาคีเครือข่าย รณรงค์วันอ้วนโลก World Obesity Day 2024 วันที่ 4 มีนาคมของทุกปีค่ะ บริษัทโนโวนอร์ดิกฟาร์มาประเทศไทยจำกัดร่วมกับภาคีเครือข่าย ได้แก่สมาคมเครือข่ายโรคไม่ติดต่อไทย ชมรมศัลยศาสตร์โรคอ้วนแห่งประเทศไทย ศูนย์บำบัดรักษาและป้องกันโรคอ้วน และโรคเมตาบอลิกแบบครบวงจร ศูนย์รักพุง โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ สภากาชาดไทย ร่วมรณรงค์ให้คนไทยรับรู้และเข้าใจผลกระทบจากโรคอ้วนพร้อมจัดกิจกรรมและเสวนาวันอ้วนโลก World Obesity Day 2024 ระดมผู้เชี่ยวชาญด้านการแพทย์มาร่วมแชร์องค์ความรู้ในหัวข้อ โรคอ้วนเรื่องใหญ่กว่าที่คิด Let's Talk about Obesity and Health นายเอนริโก คานอน บรูแลนด์ รองประธานบริหารและผู้จัดการทั่วไปบริษัทโนโวนอร์ดิกฟาร์มาประเทศไทยจำกัดได้กล่าวว่าบริษัทโนโวนอร์ดิกฟาร์มาประเทศไทยจำกัด เป็นบริษัทยา นวัตกรรมชั้นนำของโลกที่มุ่งเน้นพัฒนายาและบริการด้านการดูแลสุขภาพสำหรับผู้ป่วยโรคอ้วน โรคเบาหวาน และกลุ่มโรคไม่ติดต่อเรื้อรังหรือ NCD โดยเป้าหมายการจัดงานวันอ้วนโลกในปีนี้เป็นความมุ่งมั่นที่จะสร้างการตระหนักรู้และให้ประชาชนชาวไทยได้เข้าใจว่าโรคอ้วนเป็นปัญหาสาธารณสุขระดับโลกที่มีผลกระทบต่อผู้คนมากมายในประเทศ ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน ควรมีการทำงานร่วมกันเพื่อการยกระดับมาตรการและผลักดันเป้าหมายสู่การลดจำนวนผู้ป่วยโรคอ้วนในประเทศไทยสำหรับประเทศไทยในปีที่ผ่านมา พบว่าคนไทยป่วยด้วยโรคอ้วนกว่า 20 ล้านคน และประชากร 1 ใน 3 คน ป่วยด้วยโรคอ้วน จึงทำให้โรคอ้วนเป็นเรื่องใหญ่กว่าที่คิดมากดังนั้นการลดอัตราผู้ป่วยโรคอ้วน จึงเป็นความท้าทายครั้งใหญ่ด้านการแพทย์และสาธารณสุขของไทย เพราะประเทศไทยกำลังก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ รวมถึงคนรุ่นใหม่ มีแนวโน้มของการเป็นโรคอ้วน และมีน้ำหนักเกินมาตรฐานสูงขึ้นทุกปี ด้านรองศาสตราจารย์นายแพทย์เพชรรอดอารี นายกสมาคมเครือข่ายโรคไม่ติดต่อไทยได้กล่าวว่า เป็นเรื่องเร่งด่วนที่ทางภาครัฐและภาคเอกชน ควรร่วมมือกันในการส่งเสริมให้ประชาชนตระหนักรู้ถึงภัยจากโรคอ้วน ที่ส่งผลกระทบร้ายแรงอย่างยิ่งต่อสุขภาพอาทิ โรคหลอดเลือดหัวใจ โรคเบาหวาน โรคตับ ภาวะหยุดหายใจขณะนอนหลับ ปวดหลังเรื้อรัง โรคเสื่อมสมรรถภาพทางเพศ และมีความสัมพันธ์กับการเกิดโรคมะเร็ง โดยภาวะแทรกซ้อนที่เกี่ยวข้องกับโรคอ้วนทำให้เกิดภาระทางเศรษฐกิจและงบประมาณของประเทศอย่างมาก เช่น ผู้ป่วยที่เป็นโรคหลอดเลือดหัวใจและโรคไต มีค่าใช้จ่ายในการรักษาสูงถึง 134,000 บาท ถึง 421,000 บาท ต่อคนต่อปีโรคอ้วนจึงเป็นเรื่องใหญ่ระดับโลกที่ทุกคนควรให้ความสำคัญและร่วมมือกันขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงสถานการณ์โรคอ้วนไปในทิศทางที่ดีขึ้น ดังนั้นจึงอยากเชิญชวนร่วมรณรงค์ให้คนไทยรับรู้และเข้าใจผลกระทบจากโรคอ้วน การเปลี่ยนมุมมองและเข้าใจผู้ป่วยโรคอ้วน ให้ความรู้ในการป้องกันและรักษาโรคอ้วนอย่างถูกต้อง จนถึงการสร้างแรงบันดาลใจเพื่อให้ผู้ป่วยก้าวไปสู่เป้าหมายการลดน้ำหนักอย่างถูกวิธี และมีสุขภาพที่ดีได้อย่างยั่งยืน
สถานการณ์โรคอ้วนในปัจจุบันเนี่ยมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จริงๆใน 20 ปีที่ผ่านมาเนี่ยตอนนี้เนี่ยเราแต่ก่อนเรามีประมาณ1 ใน 10 เป็นคนอ้วน แต่ตอนนี้มันเหลือประมาณ1 ใน 8 แล้วอีก 10 ปีเนี่ยจะเหลือ1 ใน 4 ก็คือรอบข้างคนไทยเนี่ยจะอ้วนกันหมดเลย เพราะนั้น พออ้วนปุ๊บเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเบาหวานความดันไขมันโรคหัวใจรวมทั้งโรคมะเร็งด้วยจะตามมา เพราะฉะนั้นสถานการณ์โรคอ้วนจริงๆเนี่ยมันไม่ใช่แค่ความอ้วนอย่างเดียวแล้วเราคงจะต้องนึกถึงภาวะอื่นๆที่จะตามมาอีกมากมายเลย เพราะฉะนั้นถือว่าผมใช้คำว่ามันเป็น crisis เป็นความรุนแรงอย่างหนึ่งเลยของสุขภาพคนไทย ที่ผ่านมาเวลาเราเป็นโควิดเนี่ยเราจะเห็นว่า 70% เนี่ยเป็นจากโรคอ้วนแล้วเสียชีวิต เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคนที่มีความอ้วนอยู่เนี่ยความรุนแรงมันจะเกิดขึ้น แล้วก็เป็น double เป็น 2 เท่าของคนปกติทั่วไป เพราะฉะนั้นมันรุนแรงมากกว่าที่เราคิด ทีนี้สถานการณ์เนี่ยทำไมมันไม่ลดลงเลย ทั้งที่เอ๊ะเราก็บอกว่าเราให้ความรู้เขาแล้ว จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่พอเพียง อย่างเช่นเขาตั้งใจจะไปลดน้ำหนักหรือควบคุมตัวเองแล้วเนี่ยแต่ว่าพอเดินออกไปเนี่ยก็ไปสู่สภาวะแวดล้อมที่ไม่เอื้อต่อการควบคุมตัวเอง คิดว่าจะเดินก็เดินไม่ได้ถนนหนทางก็เป็นหลุมเป็นบ่อ ทางเดินไม่มีจะไปออกกำลังกายก็หาที่ออกกำลังกายยากเหลือเกินผมเห็นด้วยกับกทมนะครับที่กำลังพยายามทำสวน 15 นาที หรือสวน 10 นาทีก็แล้วแต่เนี่ยให้คนสามารถเข้าถึงการออกกำลังกายได้ดี อีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของอาหาร เราจะเห็นว่ามีอาหารที่เราสามารถเข้าถึงได้เนี่ยง่าย ๆ มักจะเป็นอาหารที่ทำให้คนอ้วนแทบทั้งสิ้นเลย พอเราคิดถึงว่าเราอยากกินผักกินผลไม้ ก็ไปเจอปัญหาว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยราคาแพงแล้วก็ผู้ทำขายหรือแม่ค้าเนี่ยก็ไม่ค่อยอยากจะทำเพราะว่าเก็บรักษาได้ไม่นาน แล้วก็ราคาก็ค่อนข้างแพง เพราะฉะนั้นมันจะต้องเกี่ยวโยงไปถึงในเชิงนโยบายทางด้านการพาณิชย์เลยว่าทำอย่างไรให้คนเราเนี่ยสามารถเข้าถึง สิ่งที่ดีต่อสุขภาพได้ในราคาที่ถูกเข้าถึงง่ายคิดจะเข้าเมื่อไหร่ก็เข้าไปถึงได้อันนั้นจะเป็นการแก้ปัญหาโรคอ้วนในระยะยาวสำหรับคนไทยครับมันจะมีภาคีเครือข่ายเนี่ยหลายองค์กรเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องเพราะว่าโรคอ้วนเนี่ยอย่างที่เรียนมันไม่ใช่เรื่องของหมอของพยาบาลเพียงอย่างเดียวอย่างที่ผมเรียนตอนนี้อย่างเช่นการจัดสรรเมืองการจัดถนนหนทางเนี่ยเพราะฉะนั้นทุกคนเนี่ยจะต้องรับรู้โดยเฉพาะในเชิงนโยบายเนี่ยต้องเห็นความรุนแรงของมันแล้วก็เห็นแนวทางอย่างเมื่อกี้ที่ผมเรียนเนี่ยมันมีแนวทางอยู่แล้วล่ะว่าที่จะทำให้สังคมเนี่ยหรือว่าสิ่งแวดล้อมเนี่ยเข้าถึงสู่สิ่งที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพได้ง่ายขึ้นเพราะฉะนั้นเป็นเชิงที่เราอยากให้เห็นการเรียกร้องจากตัวประชาชนเองว่าเฮ้ยทำไงให้ประชาชนสามารถเจอสิ่งดีๆกับชีวิตได้บ้างซึ่งมันก็จะไปสู่เรื่องของเชิงนโยบายว่าทำอย่างไรนโยบายจะทำให้คนเราเนี่ยสุขภาพดีได้ครับ